คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อจุดประสงค์ด้านสารคดี ไม่ได้มีเจตนาส่งเสริมความรุนแรง หรือยกย่องการกระทำผิดกฎหมาย หากท่านมีความคิดเห็นเพิ่มเติม หรืออยากแชร์ประสบการณ์ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ สวัสดีครับผม อะบู๋ย หากเราย้อนเวลากลับไปในอดีต เมื่อเอ่ยถึงชื่อเรือนจำกลางบางขวาง จังหวัดนนทบุรี ภาพจำแรกที่คนไทยส่วนใหญ่นึกถึง คงหนีไม่พ้นสถานะของมันในฐานะแดนประหาร หรือดินแดนสุดท้ายของนักโทษอุกฉกรรจ์ ที่แห่งนี้คือสถานที่ที่นักโทษเด็ดขาดจำนวนมาก ต้องเดินทางมาถึงวาระสุดท้ายของชีวิต และตลอดระยะเวลาหลายสิบปีของประวัติศาสตร์ราชทัณฑ์ไทย วิธีการลงทัณฑ์ที่ถูกบัญญัติไว้เป็นหลักก็คือการยิงเป้า เสียงปืนไรเฟิลที่ดังกึกก้องขึ้นจากหลังกำแพงสูง คือสัญญาณแห่งการสิ้นสุด คือการปิดบัญชีชีวิตตามกระบวนการยุติธรรมในยุคสมัยนั้น มันคือเสียงที่เพชฌฆาตผู้ทำหน้าที่ต้องแบกรับภาระ และเป็นเสียงที่นักโทษต้องเผชิญหน้าในวาระสุดท้าย วิธีการนี้ดำเนินมาอย่างยาวนาน จนกลายเป็นภาพจำของการลงโทษในสังคมไทย แต่ทุกสิ่งย่อมมีจุดสิ้นสุดครับ ในรุ่งเช้าของวันที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2545 บรรยากาศภายในเรือนจำกลางบางขวางยังคงดำเนินไปตามปกติ โดยที่คนภายนอกส่วนใหญ่ และแม้แต่เจ้าหน้าที่บางคนอาจไม่ร่วงรู้เลยว่า วันนั้นกำลังจะกลายเป็นบันทึกหน้าสุดท้ายของประวัติศาสตร์การยิงเป้าในประเทศไทย นี่คือเรื่องราวของวันสุดท้ายแห่งการปิดฉากหลักประหาร วาระสุดท้ายของนักโทษ 4 ราย และการทำหน้าที่ครั้งประวัติศาสตร์ของเพชฌฆาตยิงเป้าคนสุดท้าย ก่อนที่ประเทศไทยจะเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคใหม่ของการลงทัณฑ์ตลอดไปครับ ในวันอังคารที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2545 นั้น มีนักโทษเด็ดขาด 2 ราย ที่ถูกกำหนดให้ต้องรับโทษทัณฑ์สูงสุดตามคำพิพากษา อะบู๋ย เพื่อเป็นการเคารพต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง และปฏิบัติตามหลัก Law Safe เราจะขอไม่เอ่ยชื่อจริงของนักโทษทั้งสองท่านนะครับ นักโทษทั้งสองรายนี้เป็นผู้ต้องขังในคดีความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติด ซึ่งในยุคสมัยนั้นถือเป็นอาชญากรรมที่สังคมให้ความสำคัญ และมีบทลงโทษที่เด็ดขาดที่สุด คดีของพวกเขาทั้งคู่ได้ผ่านกระบวนการพิจารณาในชั้นศาลยุติธรรมมาอย่างครบถ้วน จนกระทั่งคำพิพากษาถึงที่สุดแล้ว ตามขั้นตอนปฏิบัติของกรมราชทัณฑ์ในเวลานั้น เมื่อมีคำสั่งอนุมัติการประหารชีวิตมาถึงเรือนจำ พี่เลี้ยงซึ่งมักเป็นเจ้าหน้าที่เรือนจำที่มีความอาวุโส จะเป็นผู้ไปเบิกตัวนักโทษออกจากแดนควบคุมในยามเช้ามืด นักโทษทั้งสองจะยังไม่ทราบชะตากรรมของตนเอง จนกระทั่งถูกนำตัวมายังสถานที่เฉพาะ เพื่อรับฟังคำสั่งแจ้งการประหารชีวิต นี่คือวินาทีที่พวกเขาได้รับทราบว่า วันนี้คือวันสุดท้ายของชีวิต หลังจากนั้นกระบวนการจะดำเนินไปอย่างรวดเร็ว นักโทษทั้งสองจะได้รับอนุญาตให้จัดการธุระส่วนตัวเป็นครั้งสุดท้าย เช่น การเขียนจดหมายลาครอบครัว และที่สำคัญที่สุด คือการประกอบพิธีทางศาสนาตามความเชื่อของตนเอง เพื่อเตรียมจิตใจให้พร้อมเผชิญหน้ากับวาระสุดท้าย ในขณะที่นักโทษทั้งสองกำลังทำใจยอมรับความจริงอยู่นั้น อีกฟากหนึ่งของกำแพง ทีมงานเพชฌฆาตและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ก็กำลังเตรียมความพร้อมของวิหารยิงเป้า และหลักประหาร เพื่อปฏิบัติภารกิจครั้งสำคัญ ที่กำลังจะกลายเป็นครั้งสุดท้ายในประวัติศาสตร์ครับ ในการดำเนินการประหารชีวิตนั้น ตำแหน่งที่สังคมให้ความสนใจมากที่สุด และต้องแบกรับภาระอันหนักอึ้งที่สุด ก็คือเพชฌฆาต ผู้ทำหน้าที่ลั่นไกครับ สำหรับภารกิจในวันที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2545 ผู้ที่รับหน้าที่สำคัญนี้ คือคุณชาวเรศจารุดุล ท่านเป็นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์อาวุโส ผู้ปฏิบัติงานในแดนประหารแห่งนี้มาอย่างยาวนาน และผ่านประสบการณ์การทำหน้าที่นี้มาแล้วหลายสิบครั้ง แต่สิ่งที่ทำให้บทบาทของคุณชาวเรศแตกต่างจากการประหารในยุคก่อนๆคือ ท่านไม่ได้ทำหน้าที่เป็นผู้ลั่นไกลเพียงอย่างเดียวครับ ในระบบของเรือนจำบางขวางยุคหลัง คุณชาวเรศยังต้องทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงควบคู่ไปด้วย นี่คือบทบาทที่ต้องใช้ทั้งจิตวิทยา ความเมตตา และความเข้าใจในตัวมนุษย์อย่างลึกซึ้ง หน้าที่ของพี่เลี้ยงคือการเข้าไปพูดคุยกับนักโทษเด็ดขาดทั้งสองราย หลังจากที่พวกเขาทราบคำสั่งแล้ว คุณชาวเรศต้องทำหน้าที่ปลอบขวัญ ให้กำลังใจ ชี้แนะแนวทางธรรมะ หรือเฉือมเลยในสิ่งที่นักโทษร้องขอเป็นครั้งสุดท้าย เป้าหมายคือการทำให้นักโทษคลายความหวาดกลัว คลายความกระวนกระวาย และมีสติยอมรับในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นให้ได้มากที่สุด คุณชาวเรศต้องทำหน้าที่ประคองนักโทษนำทางพวกเขาไปยังวิหารยิงเป้า หรือห้องประหาร จนกระทั่งนักโทษถูกนำไปผูกติดกับหลักประหาร นี่คืองานในฐานะผู้ส่งครับ แต่เมื่อกระบวนการเตรียมการเสร็จสิ้น เมื่อผ้าคลุมหน้าถูกปิดลง และนักโทษพร้อมที่หลักประหาร บทบาทของคุณชาวเรศจะเปลี่ยนไปในทันที จากพี่เลี้ยงผู้ปลอบประโลม ท่านต้องเดินไปยังจุดที่กำหนดไว้หลังกระสอบทราย เพื่อสวมบทบาทเป็นเพชฌฆาตผู้จบชีวิต ตามขั้นตอนที่ถูกบันทึกไว้ เพชฌฆาตจะใช้ปืนไรเฟิลอัตโนมัติ ซึ่งในยุคหลังคือปืน HK33 ที่บรรจุกระสุนไว้เต็มอัตรา โดยมีเป้าหมายคือแผ่นกระดาษรูปวงกลมขนาดเล็ก ที่ถูกติดไว้บริเวณด้านหลังของนักโทษ ตรงตำแหน่งหัวใจ คุณชาวเรศจารุบุญ คือผู้ที่ต้องทำหน้าที่นั้นในวันดังกล่าว และในขณะนั้นท่านย่อมไม่ทราบเลยว่า ภารกิจที่ท่านกำลังจะปฏิบัติในอีกไม่กี่อึดใจนี้ จะถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ ว่าเป็นการยิงเป้าครั้งสุดท้ายของประเทศไทย เมื่อนักโทษเด็ดขาดรายแรก ถูกนำตัวเข้าสู่วิหารยิงเป้า หรือห้องประหารอย่างเป็นทางการ บรรยากาศทั้งหมดก็ตกอยู่ในความเงียบงัน มีเพียงเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานตามขั้นตอนที่ถูกกำหนดไว้ นักโทษถูกนำไปยืนที่หลักประหาร ซึ่งเป็นเสาไม้ขนาดใหญ่ เจ้าหน้าที่จะทำการตรึงร่างของเขาไว้ เพื่อให้มั่นใจว่าร่างกายจะนิ่งที่สุดในวาระสุดท้าย แผ่นกระดาษรูปวงกลม ซึ่งใช้เป็นเป้าหมาย ถูกนำมาติดไว้ที่เสื้อด้านหลัง ในตำแหน่งที่ตรงกับหัวใจของนักโทษ เจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงและผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด ถอยห่างออกมาจากแนวยิง ณ ตำแหน่งหลังแนวกระสอบทราย คุณชาวเรศจารุบุญ เพชฌฆาตผู้ทำหน้าที่ในวันนั้น ประทับปืนไรเฟิลอัตโนมัติ HK33 เตรียมพร้อม เล็งศูนย์ปืนไปยังเป้าหมายที่กำหนดไว้ เมื่อทุกอย่างพร้อม ธงแดงซึ่งเป็นสัญญาณสำคัญ ถูกโบกสะบัดลง ในวินาทีนั้นเอง เสียงปืนอัตโนมัติก็ดังกึกก้องขึ้น ฉีกกระชากความเงียบในห้องประหาร กระสุนพุ่งเข้าสู่เป้าหมาย ร่างของนักโทษที่หลักประหารนิ่งสงบลง หลังสิ้นเสียงปืน ทุกอย่างต้องหยุดนิ่งชั่วขณะ ก่อนที่นายแพทย์และเจ้าหน้าที่จะเข้าไปตรวจสอบเพื่อยืนยันการเสียชีวิตอย่างเป็นทางการ แต่วันนั้นภารกิจยังไม่จบครับ กระบวนการทั้งหมดนี้ถูกปฏิบัติซ้ำอีกครั้งกับนักโทษเด็ดขาดรายที่สอง เขาถูกนำตัวมายังหลักประหารเดียวกัน ผ่านขั้นตอนเดียวกัน และเผชิญหน้ากับวาระสุดท้ายในลักษณะเดียวกัน และเมื่อสัญญาณธงแดงถูกโบกลงเป็นครั้งที่สองของวัน เสียงปืนชุดสุดท้ายก็ดังขึ้น และเมื่อเสียงนั้นเงียบลง มันไม่ใช่แค่การจบชีวิตของนักโทษรายนั้น แต่คือการจบสิ้นของยุคสมัย นี่คือเสียงปืนนัดสุดท้ายแห่งการประหารด้วยการยิงเป้าในประวัติศาสตร์ไทย ปืนไรเฟิลกระบอกนั้นถูกวางลง และหลักประหารแห่งนี้ก็ได้ยุติบทบาทของมันลงนับตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นไปครับ การประหารชีวิตนักโทษเด็ดขาด 2 รายในวันที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2545 จึงไม่ได้เป็นเพียงการปฏิบัติงานตามปกติของกรมราชทัณฑ์ครับ แต่มันได้กลายเป็นหมุดหมายสำคัญที่ปิดฉากวิธีการลงทัณฑ์แบบการยิงเป้า ซึ่งถูกใช้ในกระบวนการยุติธรรมไทยมานานหลายสิบปี คุณชาวเรศจารุบุญได้กลายเป็นเพชฌฆาตยิงเป้าคนสุดท้ายในประวัติศาสตร์โดยสมบูรณ์ และหลักประหารไม้ที่ตั้งตระหง่านในวิหารยิงเป้า ก็ถูกปลดระวางจากหน้าที่ของมันอย่างถาวร สาเหตุสำคัญที่ทำให้วันนั้นเป็นการประหารครั้งสุดท้าย ไม่ใช่การตัดสินใจเฉพาะกิจ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึงของตัวบทกฎหมายครับ ในเวลาต่อมาได้มีการตรากฎหมายฉบับสำคัญขึ้น นั่นคือ พระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญา ฉบับที่ 16 พุทธศักราช 2546 กฎหมายฉบับนี้ได้แก้ไขเปลี่ยนแปลงวิธีการประหารชีวิตของประเทศไทยอย่างเป็นทางการ โดยเปลี่ยนจากวิธีการเดิม คือการยิงให้ตาย ไปสู่วิธีการใหม่ที่ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ นั่นคือการฉีดยาหรือสารพิษให้ตาย lethal injection กฎหมายฉบับนี้มีผลบังคับใช้ในปีถัดมา คือพุทธศักราช 2546 และนั่นคือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ในการลงทัณฑ์ของไทย เสียงปืนจากหลักประหารแห่งบางขวางได้เงียบหายไปตลอดกาล ถูกแทนที่ด้วยกระบวนการทางการแพทย์ในห้องที่เงียบสงัด นี่คือจุดสิ้นสุดของยุคสมัยหนึ่ง และเป็นการเปิดหน้าประวัติศาสตร์บทใหม่ที่ยังคงดำเนินต่อไปของกรมราชทัณฑ์ไทยครับ